สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระขาวนะครับ วัดเทพพิทักษ์นะครับ อำเภอปากช่อง ตำบลกลางดงนะครับ ก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเขาใหญ่ หรือโคราชก็จะเห็นวัดนี้นะครับ จากข้างถนนนะครับ จะเห็นพระสีขาวอยู่บนเนินเขานะครับ ก็วันนี้ เราพามาเยี่ยมชมวัดนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่มีสถานที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็มี บันไดทางขึ้นไปสักการะพระพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้เป็น เป็นพระพุทธรูปที่หลวงปู่ลีนะครับ วัดอโศการาม เป็นผู้มีดำริว่าจะสร้างพระพุทธรูปนี้นะครับ ไว้เพื่อ ให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมา ได้นึกถึง พระพุทธเจ้านะครับ โดยที่มีความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับ วัดเทพพิทักษ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ อันนี้ หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่สิงห์สุนทโลนะครับ อีกองค์หนึ่งก็คือ อันนี้พระสุทธิธรรม รังสีคัมภีระเมธาจารย์นะครับ หรือว่าท่านพ่อลีธรรมทโลนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดอโศการาม ผู้ดำริริเริ่ม สร้างหลวงพ่อขาวและวัดแห่งนี้นะครับ จากตรงนี้ก็มองไปทางนู้นก็เห็น ทางไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพนะครับ แล้วก็ทิวเขาเทือกเขาอีกเทือกหนึ่ง วิวดีมากครับ นี่นะครับ ถนนที่เรามา นี่ก็มาแล้วก็เทือกเขานะครับ บันได ทางขึ้น หกร้อยสามสิบเอ็ด ขั้น อีก ทางด้านนี้นะครับ ทางลง ตรงนี้ป้ายทางลงนะครับ หกร้อยสิบเก้า ขั้น ตอนนี้ เที่ยงครึ่ง เราไปกัน ระหว่างทางก็มีศาลาให้นั่งพักนะครับ ศาลามีที่นั่งอย่างดี เดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งก็จะเห็น มอเตอร์เวย์นะครับ ทางหลวงหมายเลข หกนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ ไม่ต้องกลัวแดดนะครับ มี ร่มของต้นไม้นะครับ บังอยู่ แล้วก็มีลมนะครับ ลมเย็นๆพัดพัดนะครับ ลมพัด สดชื่นนะครับ ช่วงนี้ก็ ทางเดินก็จะชันนิดหนึ่งนะครับ เป็นมอเตอร์เวย์นะครับ สิบนาทีนะครับ ก็จะถึงแล้ว เห็นพระอยู่ตรงนี้ แป๊บๆได้ยินเสียงระฆังมา ข้างทางก็เป็นก้อนหิน คำคมนะครับ
เป๋ <laughs> เฟิร์น <laughs> ยากอะ ระวังตก <laughs> มาตื่นแม่เธออะ
น้องมาเที่ยวก็ต้องเที่ยวให้ครบ
เฟิร์นตามตามถ่ายแล้วก็เปลี่ยนหน้าเซลฟี่หน่อยฉันเบื่อหน้าแม่เธอละ หน้าหน้าลายอะ
พ่อมานั่งตรงนี้พ่อตรงนั่งตรงกลางก่อนค่ะ
ขนาดผมยายไม่เพี้ยนด้วย เราลงตรงนี้เลยสิ ไปลงแล้วเว้ย ลงก่อนนะไม่รอนะ
นั่งรอจ้ะ พ่อระวัง
เฮ้ยกินข้าวแล้วไม่ตก
เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนของ พระพุทธสกล Simamongkhon แล้วนะครับ ก็หกร้อยสามสิบเอ็ดขั้นนะครับ ก็ ความสูงของพระพระพุทธรูปนี้นะครับ สูงประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็มี พระ ปรมาภิไธยของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พปลแล้วก็ พระ สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์นะครับสกนะครับ อยู่ มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ อยู่ด้านบนก็ค่อนข้างจะ ร่มรื่นนะครับ ด้านหลังก็มี ปณิธานวจนะนะครับ สุภมัสดุพระพุทธ ศาสนายุคการล่วงแล้วเป็นอดีต สองพันห้าร้อยสิบ พรรษา สุริยคติวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งศูนย์ พลโทพงษ์ปุณณกันต์นะครับ ได้รับพระบรมราชโองการนะครับ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็ระลึกถึงโอวาทของท่านพ่อลีนะครับ ให้สร้างพระพุทธปฏิมาไว้ณเนินเขาสีเฉียดอ้านะครับตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง คือสถานพุทธบริเวณแห่งนี้ให้มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบสาม วา เท่ากับธุดงควัตร สิบสาม แล้วก็ ก่อสร้างพระพุทธปฏิมาองค์นี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ จึงแล้วเสร็จ แล้วก็มีหน้าตัก สิบสาม วากึ่งนะครับ ตั้งอยู่เนินเขาสูงจากพื้นราบ ห้าสิบหก วา ใช้ทุนทรัพย์ สอง ล้านบาทนะครับ ยุคที่ก่อสร้างหลวงพ่อใหญ่นี้มีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ผนวดในพระพุทธศาสนา มีพระ ศรัทธาอุตสาหะวิริยภาพนะครับ ออกแบบพระพุทธรูปปางประทานพรไว้ พระนามว่าพระพปลพระหลวงพ่อใหญ่นี้ ช่างได้ขยายส่วนขึ้นจากพระพปลนั้นเพื่อน้อมเกล้าถวายพระราชกุศล เพิ่มขึ้นจากกุศลปกติ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ปีนี้หกสี่ละ ห้าสิบกว่าปีละ สาธุ หลังจากสักการะเสร็จนะครับ กราบไหว้เสร็จแล้ว เราก็จะลงกันนะครับ มาดูกันว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ ขาขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ขาลงก็น่าจะเร็วกว่านั้นนะครับ หกร้อยสิบเก้า ขั้น ขาลงเร็วกว่าขาขึ้นแน่นอนครับ หกร้อยสิบเก้า ขั้น ก็เราใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ก็ลงมาถึงแล้ว ก็เหงื่อตกนิดหน่อยครับ ทางขึ้น ทางขึ้นทางนู้น ทางขึ้นทางนู้น ทางลงทางนี้ครับ ขึ้นไปไม่ไหวมากราบไหว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เหมือนมีเมฆฝน ก็ วัดพระขาวนะครับ วัดเทพพิทักษ์ ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดโคราชนะครับ ลองมากันดูนะครับ สวัสดีครับ